ต่อไปเคยเล่นกรรไกรไข่ผ้าไหมไหมครับ กรรไกรไข่ผ้าไหม นี่คำว่าเคยแสดงว่าต้องทำได้นะครับไม่ใช่กรรไกรไข่ไข่ไข่อยู่นะครับโอเคเอาเตรียมตัวกรรไกรไข่ผ้าไหมนะครับ3 4กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2 บาท 50 52 2มือนะครับ ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร โอเคบางคนกรรไกรยังแบบนี้อยู่นะครับเก็บไม่ทันเก็บไม่ทันไม่เป็นไรก็จะมี ดึงคืนมาช้านิดหน่อยนะครับ ขออีกหนึ่งรอบนะครับกรรไกรไข่ผ้าไหมอีกหนึ่งรอบ3 4กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2 บาท 50 52 บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร เอ็นดูข้างหน้ามากเลยนะครับเอ็นดู โอ้โห จะโหลดนิดหนึ่งนะครับเพื่อนไปไข่แล้วเรายังอยู่กรรไกรอยู่นะครับ มันก็เลยจะสับหว่างไปเรื่อยๆอ้าวต่อไปนะครับเปลี่ยนท่าหน่อยเพราะว่าพวกเราทำเป็นแล้วกรรไกรไข่ผ้าไหมตัวนี้ต่อไปเปลี่ยนท่านะครับจำได้ไหม จำได้ไหมกรรไกรทำอย่างนี้ครับกรรไกรพวกส่วนใหญ่เราชอบถ่ายรูปนะครับแล้วก็กรรไกร ยิ้มเลยกรรไกร ไข่ไข่ อมด้วยอมปาก เอาเราชอบถ่ายภาพนะ ไข่ ผ้าไหมดอกไม้บานไข่1ใบ2 บาท 50 52 บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรไอ้ ข้างหน้าอย่าเชื่อข้างหน้านะครับข้างหน้าก็ตอนนี้ หันมากระซิบแล้วพี่หนูดื่มซ้อมมา ไม่เป็นไรทำไปพร้อมกับผู้เข้าอบรมเลยนะครับ อ้าวเตรียมตัวไปช้าๆนะไปช้าๆ3 4กรรไกร ไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2 บาท 50 52 บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร กำลังจะกรรไกรหน้านี้เลยเมื่อกี้โอ้โห ไอเราก็ลืมนะครับอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบเตรียมตัว3 4กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2 บาท 50 52 บาท1ใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร ทำเล่นเป็นจริงในงานหน้าผมก็จะกรรไกรอยู่นี่แน่นอนเลยผมว่า